เรา
ไปสระเรา
เอาหยิบมาหยิบมา
หยิบมาเหรอ
มานู่นตวง
ไอ้หนูขอไปหยิบตัวนั้น
หยิบตัวนู้นตัวนู้นมา
โอ้โห
มาใส่มือใส่มือปะ
หยิบไป หลายตัวเลย อันนี้มันไอ้นี่มันจะเกิ
ไม่ใช่
มรังจะเปิดแล้ว
มันเดินเนี่ยเวลามันเดินมันจะอ้าปากเห็นไหมลูก
ไหนมันเดินตรงนู้นเหรอ
ไหน ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไม่ตาดีจัง
ช่วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วนี่ไง
ตาดีจัง
นั่นไงพี่ก็ว่าอยู่ใช่หอยหรือเปล่า
มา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  นู่นนู่นไปนู่นนู่นนู่น
ไหน
นี่ไงข้างหน้าเนี่ยเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เหยียบแล้วเหรอ ใครอะเหยียบ ใครอะ
นี่ไง ตัวเล็กอะตัวเล็กนี่ไง
ไหนอะ ตัวเล็กตัวเล็กนั่นน่ะนี่ไง น่ารัก น่ารักอะตัวเล็กกินไม่ได้นะ
ทำไม
เอ้าก็คุณครูบอกกินนะค่ะ
นี่ตัวใหญ่นี่
ไหนโอ้
ใช่ไหมไม่ใช่
เจ๊เจอเลยมันจมเข้าไปอ่ะป๊าป๊า
<laughs> ไม่ใช่ใบไม้ฮะ
เอาไปด้วย
งมเลยงมเลย งม
เอานี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน ไหน
เอามัน
งมลงไปเลยงมพื้นลงไปเลย
เอา
งมลงไป
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
เจ็บ
อะไรโดนอะไร โดนใบพัดเครื่องบินน่ะเหรอ
ไม่ใช่
โดนอะไร
โดนหอยกัด
<laughs> ไม่โดนไม่โดน
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่โดนอะไรอ่ะหอยที่ไหนกัดอ่ะ อะไรแทง
ไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้ เพียง ไม่เจ็บแล้วค่ะไม่ร้อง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  หาต่อหาต่อ
เป็นยังไง
ทำไมหอยตรงนี้ไม่ค่อย
นี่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 อ้วน
ไหน
นี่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 นั่น
ว้าว
นั่นจับเอา
หนูเจอตัวลูกอีกแล้ว อุ้ยวุ้นอยากได้ตัวลูกอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวนี้ดูนะ ปลาจะหวานลงสานะ
ตูมหาต่อหาต่อ เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่ข้างป๊าป๊า
ไหน
เอาไม่ใช่นี่มันใบไม้
<laughs> เมื่อกี้มันร้องอ่างๆอยู่วะอ้วน
แต่ว่าอยากได้ตัวเล็กก็ขอตัวเล็กได้นะถ้าจะตัวเล็ก
อ้วนมาหาหอยอ้วนจอยหาหอย